มันก็ยังมีกระบวนการที่ การทำงานทางความคิดแล้วก็วัฒนธรรมการเมืองมันยังต้องมีต่อไปว่า
ครับ
เเราอาจจะไม่มี เงินทองไม่มีมาแจกขอแลกด้วยการทำงานแบบอดีตพรรคก้าวไกลเนี่ย ผมอาจจะไม่มีเงินทองมาให้ไม่มีอะไรมาให้แต่ว่าไอ้ปัญหาที่ดินที่มันเป็นปัญหาเรื้อรังมานานสองชั่วอายุคนเนี่ยผมมีแนวทางที่จะแก้ให้เอาเข้ากรรมาธิการเนี่ยพอแก้ได้แล้วบ้างถ้ามีมี พรรคประชาชนพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลเนี่ยจะทำแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่เหมือนอย่างที่ผมประกาศในเวทีมติชนเป็นเวทีสุดท้ายในการดีเบตหาเสียง
อืม อ๋อใช่ใช่ ที่พารากอน
ว่าร้อยวันแรกเราจะทำอะไร
อืม
ไม่มีข้ออ้างเพราะว่าร้อยวันแรกนี่มันต้องไม่มีเวลาผ่านกฎหมายไม่มีเวลาไปเปลี่ยนงบประมาณแผ่นดิน
อืม
อันนี้คือสิ่งที่ทำได้ในร้อยวันแรก
ครับที่อยู่ในชนบทถึงจะเข้าใจโครงสร้างของระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริงเสียทีเพราะทุกวันนี้การซื้อเสียงมีอยู่มากในทุกการเลือกตั้งไม่มีเงินเขาก็ไม่ลงคะแนนให้คนมีเงินเท่านั้นที่จะเข้าถึงตำแหน่งได้อยากมองเห็นอนาคตประเทศไทยที่สวยงามไม่อยู่ภายใต้เงื่อนไขของผู้มีอำนาจอยากได้คนที่มีความสามารถจริงๆเข้ามาในการบริหารงานทำยังไงดีครับ
เอ๊ะผมผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นความจริงหรือเปล่านะ คือผมว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ ที่ผมเชื่อว่าอย่างน้อยก้าวไกลทำสำเร็จ
อ่า
คือการพิสูจน์วัฒนธรรมการเมืองแบบนี้ ว่าคนทำงานการเมืองที่ตรงข้ามกับสิ่งที่เป็นคำถามมาเนี่ย มันชนะเลือกตั้งได้แล้วชนะเยอะด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นมันมันผมเชื่อมากเลยว่าคนที่อยู่ในชนบทไกลๆจริงๆแล้วเนี่ยเผลอๆรู้เยอะกว่าคนในกรุงเทพหรือคนในเมืองด้วยซ้ำไป
จริงอันนี้เชื่ออันนี้จริงอันนี้จริงอันนี้จริง
แล้วก็แบบ เชื่อผมเชื่อว่านั่นเลย แล้วผมเห็นได้ชัดมากว่าตอนอนาคตใหม่กับตอนก้าวไกลเวลาลงพื้นที่เนี่ย
อันนี้จริง เออ
บทสนทนาที่มีซึ่งกันและกันเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่แบบว่า อนาคตใหม่ที่ผมจำได้เลยตกลงจำนำหรือประกัน
อืม
ให้เท่าไหร่ ใช่ไหมเพราะว่าอะไรอย่างนี้ก็จะมีอยู่เพราะว่า เป็นลักษณะแบบนั้นแต่ตอนกลายเป็นก้าวไกลแล้วเนี่ย คุณจะแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมยังไงคุณจะทำยังไงให้น้ำท่วมที่นครปฐมที่นนทบุรีที่อยุธยา หมดไปเพราะฉันต้องการที่จะทำมาหากินละ
อืม
คุณจะทำยังไงกับเรื่องระบบขนส่งในขอนในขอนแก่นแล้วก็ภูเก็ตคุณจะทำยังไงกับเรื่องปัญหายาเสพติด
ครับ อืม
คือพูดง่ายๆผมจำได้เลยไอติมทำโพลมาบอกผมอะ <laughs> ตอนสมัยก่อนเนี่ยใครๆก็ต้องบอกว่าเศรษฐกิจมาเป็นอันดับหนึ่ง
อ่า
แต่พอเป็นสมัยก้าวไกลเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องเรื่องพื้นฐานเรื่องเกี่ยวกับ
อ่า
รากฐานของประเทศเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับการศึกษาเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมต่างๆนานาอะไรต่างๆเนี่ย เรื่องเกี่ยวกับการต่างประเทศก็มีการถามเยอะไม่ว่าจะไปไกลแค่ไหนก็ยังจะมีคนที่สนใจเรื่องนี้
อืม
เพราะฉะนั้น มันก็ยังมีกระบวนการที่ การทำงานทางความคิดแล้วก็วัฒนธรรมการเมืองมันยังต้องมีต่อไปว่า
ครับ
เอ่อเราอาจจะไม่มี เงินทองไม่มีมาแจกขอแลกด้วยการทำงานแบบอดีตพรรคก้าวไกลเนี่ย ผมอาจจะไม่มีเงินทองมาให้ไม่มีอะไรมาให้แต่ว่าไอ้ปัญหาที่ดินที่มันเป็นปัญหาเรื้อรังมานานสองชั่วอายุคนเนี่ยผมมีแนวทางที่จะแก้ให้เอาเข้ากรรมาธิการเนี่ยพอแก้ได้แล้วบ้างถ้ามีมี พรรคประชาชนพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลเนี่ยจะทำแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่เหมือนอย่างที่ผมประกาศในเวทีมติชนเป็นเวทีสุดท้ายในการดีเบตหาเสียง
อืม อ๋อใช่ใช่ ที่พารากอน
ว่าร้อยวันแรกเราจะทำอะไร
อืม
ไม่มีข้ออ้างเพราะว่าร้อยวันแรกนี่มันต้องไม่มีเวลาผ่านกฎหมายไม่มีเวลาไปเปลี่ยนงบประมาณแผ่นดิน
อืม
อันนี้คือสิ่งที่ทำได้ในร้อยวันแรก
ครับ
ปีแรกมีเวลาในการ แก้กฎหมายด้วยสามร้อยสิบสองเสียงนี่มันแก้ได้ภายในหนึ่งปี
ใช่
อันนี้คือสิ่งที่เราจะทำ
อืม
อันนี้ เรายังทำไม่ได้ต้องขอเวลาสองสมัยแปดปี เราจะทำแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้
ครับ
ผมยังจำได้ว่าขึ้นเวทีที่มติชนแล้วผมขึ้นไปเลยว่า
ใช่
หนึ่งร้อยวันแรกทำอะไรหนึ่งปีแรกทำอะไร
อืม
สองสมัยจะทำให้ประเทศไทยเปลี่ยนไปได้ยังไง
ครับ
มันก็เลยสามารถที่จะทำให้พี่น้องประชาชนไม่ว่าจะอยู่บนเขาหรือแค่ไหนหรืออยู่ใกล้ทะเลแค่ไหนอยู่ชนบทแบบไหนอ่ะ มันเปลี่ยนวัฒนธรรมการพูดคุยกับนักการเมืองไปแล้วอ่ะมันเปลี่ยนวัฒนธรรมในการทำงานกับการเมืองผมคิดว่าอันนี้มันเป็นความสำเร็จของของพรรคประชาชนที่อาจจะดูจับต้องไม่ได้อาจจะไม่เห็นไม่ได้แต่ผมเชื่อว่าการทำงานทั้งในสภาและนอกสภาก่อนมีอนาคตใหม่ก่อนมีก้าวไกลก่อนมีพรรคประชาชนไม่เป็นแบบนี้
อ่า โอเค
ก็ยังรู้สึกว่ามันยังทำได้แล้วก็ผมไม่เชื่อหรอกว่าว่าคนชนบทจะไม่เข้าใจปัญหาเรื่องโครงสร้างเขาใช้ชีวิตเขาหายใจเป็นปัญหาโครงสร้างเอางี้ดีกว่า
ครับ
เพราะฉะนั้นมันอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของพวกเขาอยู่แล้วก็เลยไม่ค่อยมั่นใจว่าคำถามนี้ตรงสักเท่าไหร่นะ
จริงคำถามสุดท้าย
และมีจุดเด่นกว่านั้นคือ ไม่เคยคุยโตโอ้อวด ทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า